สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot เก้าสิบเก้า นะคะ ในวันนี้เราจะมาคุยกันใน Random ที่ว่า ความดีในตัวของคุณกำลังดึงดูดใครให้เข้ามา ความดีในตัวของคุณกำลังดึงดูดใครให้เข้ามา มา ขอดูพลังงานของคุณก่อนเลยค่ะ ขอไพ่คุณสิบใบ ขอดูความเป็นตัวคุณ บุคลิกของคุณสิบใบนะคะ ขอไพ่คุณสิบใบค่ะ คุณขึ้น Five of Cups คุณเป็นคนไม่สมหวังเรื่องความรักใช่ไหมคะ คุณเป็นชาวราศีเมษ แต่ชีวิตคุณน่ะ เป็นคนที่มีสิ่งดีๆ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองตลอดเวลานะ คุณมีพลังงานของความเป็นผู้นำสูง บุคลิกอย่างนี้ส่วนใหญ่จะ Lucky in Game ค่ะ แต่ว่าไม่ Lucky in Love คุณเป็นชาวธาตุลมได้น้ำลม อืม น่าจะเป็นเรื่องในอดีต คุณยังมีความรู้สึกกับคนคนหนึ่งที่คุณยังไม่สามารถที่จะปลดบล็อกหรือว่า เอ่อ คือคนคนนี้ยังอยู่ในหัวคุณนะคะ คุณยังไม่สามารถที่จะเอาคนคนหนึ่งออกจากความรู้สึกได้ คนคนนี้อาจจะทำ อาจจะทำเรื่องหรือว่าทำอะไรที่มันเป็นฟีลของคนที่ทำร้ายความรู้สึกคุณก็ได้นะ พลังงานนะคะ เบื้องต้นนะ เดี๋ยวขอดูไพ่คุณเพิ่มนะคะ Ten of Diamond Eight of Swords สิบเหรียญแปดดาบ อืม Knight of Cups Knight of Swords พลังงานของชาวธาตุลมกับชาวธาตุน้ำมาแรงนะคะ Three of Crystal อืม คุณเป็นชาวราศีพิจิกได้นะ ไพ่ขึ้นเดท พิจิกเดท Four of Diamond ความดีในตัวของคุณกำลังดึงดูดใครให้เข้ามา อืม คุณเป็นคนช่างเลือกนะคะ คุณเป็นคนที่เปลี่ยนใจอะไรยาก ถ้าคุณได้ตัดสินใจไปแล้ว ถ้าคุณได้โฟกัสไปแล้วอะ เปลี่ยนความคิดคุณค่อนข้างยาก รวมถึงในเรื่องของความรักคนรักด้วย คุณน่าจะเป็นคนที่ เอ่อ มีสเปคในเรื่องของความรัก แล้วก็ คุณอาจจะเจอคนที่ตรงสเปคของคุณแล้วก็ได้นะ แต่มันเหมือนกับว่ามันมีเหตุ มันมีเหตุ มันมีเรื่องราว มันมี สตอรี่อะค่ะ ที่ทำให้คุณกับคนคนนี้ต้องยุติความสัมพันธ์กัน โดยที่ตัวคุณเองยังไม่อยากยุติ หรือแม้กระทั่งฝั่งนั้นก็ไม่อยากจะจบได้นะ แต่มัน มันจะต้องเป็นเหตุผลอะไรที่มันค่อนข้างที่จะสำคัญน่ะ ที่มา มาเป็นตัวแปรทำให้คุณกับคนรักของคุณต้องจบสถานะกัน ทั้งๆที่ใจยังรู้สึกผูกพันกัน มันเป็นฟีลคล้ายๆคนที่ไม่อยากจบ แต่ต้องจบ เพราะ หนึ่ง สอง สาม เพราะญาติพี่น้อง เพราะฐานะ เพราะธุรกิจ เพราะพ่อแม่ เพราะอะไรก็ตามอะที่มัน ที่มันเป็นตัวแปรสำคัญนะคะ คือความรักมันไม่ใช่เรื่องแค่เราสองคนอะ เหมือนคุณฟีลคล้าย คล้ายคนโดนบังคับก็ได้นะ เพราะไพ่ใบแรกคุณขึ้นห้าถ้วยเนี่ย คุณจำใจต้องจบกับคนที่คุณรัก แล้วจำเป็นต้องไปเริ่มต้นสถานะกับคนที่คุณไม่ได้รัก แต่เพราะความถูกต้อง แต่เพราะความเหมาะสม แต่เพราะหน้าตาทางสังคม แต่เพราะธุรกิจหรือเปล่าคะ เป็นไปได้นะ เพราะไพ่ขึ้นที่คุณ ตัวคุณเองอะ เหมือน เหมือนคุณต้องฝืนความรู้สึกตัวเอง ต้องยุติความสัมพันธ์กับคนที่ตัวเองถูกใจ แต่ต้องไปเริ่มความสัมพันธ์กับคนที่ตัวเองคู่ควร เพราะธุรกิจ เป็นไปได้ พลังงานเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ ซึ่งมันทำให้คุณไม่มีความสุข เหมือน เหมือนฟีลของคนที่เสียสละ คุณต้องทำเพื่อส่วนรวม เพราะไม่งั้น มันจะกระทบกับธุรกิจคุณ มันจะกระทบกับครอบครัวคุณ คุณอาจจะถูกบีบก็ได้นะ แต่งเพราะความจำเป็นอย่างเงี้ย ผู้ใหญ่คุมถุงชนอะไรอย่างงี้ ก็ยังมีนะคะในสังคมปัจจุบัน แต่งเพราะหน้าตา แต่งเพราะบุญคุณ แต่งเพราะพลังงานของอีกฝ่ายหนึ่งเคยมีบุญคุณ support ช่วยเหลือพ่อแม่คุณไว้แล้วคุณต้องตอบแทน คุณเป็นลูกคุณต้องทดแทน นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปคล้ายๆในหนังในละครน่ะ ซึ่งมันก็มาจากชีวิตจริงของมนุษย์เราเนี่ยแหละ ชีวิตจริงกับละครก็เหมือนกันนะคะ บางทีก็ dark กว่า บางทีก็ เอ่อ หนักกว่าในละครด้วยซ้ำอะ เพราะว่าละครมันจะต้องสื่อสารใน ใน ในมุมของการที่เป็นอะไรที่ เขาเรียกอะไรอะ จะต้องมีเรื่องของภาพลักษณ์ด้วยค่ะ แต่ชีวิตจริงเนี่ยมัน ชีวิตจริงบางเหตุการณ์มันก็เลวร้ายอะ อันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ คือคุณเป็นฟีลคนเสียสละ ใช้คำนี้ดีกว่า คุณเป็นฟีลของคนที่ทำเพื่อคนอื่น ถึงตัวเองจะต้อง ฝืนความรู้สึกตัวเอง ถึงตัวเองจะต้องทรมานใจ แต่ก็ยอม เพราะ เพราะคุณคนเดียวทรมานใจ คุณคนเดียวรู้สึกแย่ แต่มันทำให้คนอีกเป็นสิบ มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่แฮปปี้ มีความสุขและดีขึ้น อันนั้นคุณยอม คุณเสียสละ เป็นฟีลคนเสียสละ ทั้งๆที่ตัวเอง ใช้คำนี้ก็ได้นะ ตัวเองต้องตกนรกอะไรอย่างเงี้ย แต่ทำได้เพื่อคนข้างหลังอย่างเงี้ย ค่อนข้างดราม่านะคะ แรนดอมนี้มองหน้าไพ่ คือไพ่ใบแรกคุณมันชัดอะ คุณดูหน้าไพ่คุณใบแรกสิ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย คุณเป็นอย่างนี้เลยอะค่ะ คุณดูว่าคุณมีความสุขไหมอะ นี่ไพ่คุณนะ การเสียสละของคุณครั้งเนี้ย หรือว่าสิ่งที่คุณทำมานานแล้วคุณอาจจะทำมาถึงห้าปีแล้วก็ได้นะคะ หรือบางเคสบางท่านอาจจะทำมาเป็นสิบปี คุณเป็นฟีลผู้ให้จริงๆอะ ให้คนอื่นมีความสุข แล้วตัวเองยอมทุกข์ ยอมทรมาน ซึ่งสิ่งนี้แหละ คุณจะได้รับแล้ว การเสียสละของคุณในครั้งนั้นน่ะ การที่คุณยอมแบบแลกอิสรภาพของตัวเอง เพื่อให้คนในครอบครัวคุณ มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดี มีความสุข รักษา เอ่อ ธุรกิจของครอบครัวไว้ รักษาหน้าตาของครอบครัวไว้ รักษานามสกุลของครอบครัวไว้นี่แหละ มันทำให้ตัวคุณจะได้รับสิ่งดีๆ หลังจากที่คุณจะต้องทนทุกข์ใจมานาน พลังงานนะคะ มัน มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ คือคุณทำเพื่อคนอื่นมามากอ่ะ ฉะนั้นคุณก็ต้องได้รับอะไรตอบแทนบ้าง พลังงานณเวลานี้นะ คุณ คุณเป็นคนจิตใจดีนะคะ คุณขึ้น Emperor เนี่ย คุณน่าจะทำงานในสายที่เกี่ยวกับ การปกครอง เจ้าของธุรกิจ รับราชการก็เด่นนะคะ การเมืองการปกครองได้หมด ค่อนข้างเป็นคนที่เก่งรอบด้าน ครบเครื่อง ทำงานเก่ง ทั้งสวย ทั้งทำงานเก่ง ทั้งหล่อ ทั้งทำงานเก่ง อะไรอย่างเงี้ย บริหารจัดการทุกสิ่งอย่าง นำพาธุรกิจครอบครัวจากติดลบ ก็ขึ้นมามีกำไรประสบความสำเร็จได้อะไรอย่างเงี้ย เป็นฟีลผู้นำอะ Emperor ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน ยิ่งเป็นผู้หญิงนี่ยิ่งแกร่งเลย เอาจริงๆ นำผู้ชายได้ นำองค์กรได้เงี้ย เป็นผู้นำขององค์กร เป็นผู้บริหารระดับสูง ซี อี โอ อะไรอย่างเงี้ย พลังงานขึ้นระดับ Ten of Diamond นี่คุณน่าจะเป็นคนมีฐานะนะคะ มีฐานะแล้วก็คือธุรกิจมันต้องมีทั้งดีและไม่ดี ชีวิตคุณก็เจอมาทุกอย่าง แปดดาบคุณก็เจอ สี่ดาบคุณก็เจอ กว่าคุณจะหลุดพ้นกว่าคุณจะผ่านได้ทุกเรื่องนะคะ รวมถึงเรื่องความรักด้วย อย่างที่บอกอ่ะ คุณเป็นฟีลผู้เสียสละ ฉะนั้น สิ่งที่คุณทำมันไม่สูญเปล่า และมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของใครคนนั้น เพิ่มเติมกันดีกว่าค่ะ มา ขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะ ขอดูพลังงาน เอ่อ ความเสียสละของคุณนะคะ ความที่คุณเป็นคนดีเนี่ย มันจะดึงดูดใครให้เข้ามาในชีวิตคุณมา ขอไพ่สิบใบเลยค่ะ สิ่งที่คุณทำเพื่อคนอื่นมาเป็นเวลา เอ่อ มาเป็นระยะเวลายาวนานเนี่ย คุณจะได้รับสิ่งตอบแทนเป็นแบบไหน เช่นไร ขอให้ไพ่ช่วยสื่อช่วยบอกด้วยค่ะ เป็นคนวันอังคาร คุณจะได้เจอคนคนนี้แบบกระทันหันเลยนะ เป็นฟีลเซอร์ไพรส์อ่ะ คนคนนี้อาจจะอยู่ในวงการธุรกิจ อุตสาหกรรมการก่อสร้างได้นะคะ เป็นนักเดินทาง เป็นคน เป็นคนทำธุรกิจแน่นอน ขึ้นอัศวินเหมือนกัน อาจจะไล่เลี่ย อายุอาจจะไล่เลี่ยกับคุณ วัยใกล้เคียงกับคุณได้ เป็นสายธุรกิจกับคุณได้ คุณอาจจะไปเจอคนคนนี้ในสายงาน ที่คุณใช้ชีวิตอยู่ ที่คุณทำอยู่อะ ทุกรูปแบบได้หมดนะ เป็นฟีลของคนที่หมุนเงินเก่งเหมือนกันนะคะ คนคนนี้มีบุคลิกแล้วก็ story คล้ายๆคุณอะเหมือนกับว่ามีเรื่องราวในชีวิตใกล้เคียงกับคุณเลย คุณขึ้นสี่เหรียญ คุณขึ้น Four of Diamond ทางนี้ขึ้น Four of Crystal อืม คนคนนี้น่าจะรับธุรกิจช่วงต่อมาจากรุ่นพ่อแม่ พลังงานได้หรือไม่งั้นคนคนนี้ก็สร้างตัวเองมาได้ด้วยตัวเอง คือคือมีธุรกิจส่วนตัวพ่อแม่ก็มีต่างหาก แต่ตัวเองไม่ไม่ดูแลของพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ดูแลโดยตรง แต่คนคนนี้มาสร้างธุรกิจใหม่ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่คนคนนี้น่าจะชอบ แล้วก็ถนัดเป็นการส่วนตัว ก็ก็เยี่ยมนะคะ ถือว่าเป็นคนเก่งนะ คือเหมือนกับว่ามามาสร้างอ่าธุรกิจได้ด้วยตนเองเนี่ย ก็ถือว่าเป็นนักธุรกิจคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเล็กใหญ่ได้หมดนะคะ เราไม่ซีเรียสเรื่องไซส์นะ เป็นพลังงานนักสู้ อาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับอุปกรณ์กีฬา มีฟิตเนส หลายสาขาอย่างนี้ก็ได้นะคะ ว้าว ขึ้นพลังงานแปดไม้ ทำสายโซเชียลก็ได้นะ คนคนนี้น่าจะมีเส้นเงินไหลหลายทาง โอ้โห ไม่บังเอิญค่ะ Judgment ข้างบนท่านส่งมา Judgment อืม คุณกับคนคนนี้เคยมีวิบากกรรมร่วมกัน โอ้โห เจอกันในเรื่องธุรกิจ แล้วก็เจอกันครั้งแรกจะไม่ค่อยถูกชะตากัน ไม่ถูกชะตากัน เพราะว่าเหมือนกับว่าอาจจะเป็นคู่แข่งไปประไปเอ่อไปประมูลงานแข่งกันณที่แห่งหนึ่งก็ได้นะ Queen of Crystal คุณก็เก่ง คนคนนี้ก็ฉลาด มันเป็น feel ของคนที่มีปฏิภาณไหวพริบในในเรื่องของการทำธุรกิจอะแล้วมาเจอกันอะ Five of Swords โอ้โห คนมีอีโก้ คนมีอีโก้ คนแบบทันกันอะมาเจอกันในเรื่องธุรกิจนะคะ แต่สุดท้ายทุกอย่างจะลงตัวนะ Queen of Cup คือตอนแรกที่คุณจะเจอคนคนนี้นะ มันจะเป็น feel ของคนไม่ไม่ชอบหน้ากันก่อน คือขึ้นไพ่ Judgment เนี่ย ไม่บังเอิญนะคะ คุณกับคนคนนี้น่าจะ คือดูหน้าไพ่ละ พวกคุณจะต้องไปเหมือนกับไปแย่งงานกันอะไปแย่งประมูลงานกันที่หนึ่งอะคุณก็อยากได้งานตัวนี้ คนคนนี้ก็อยากได้งานตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็น่าจะเป็น feel ไปไปประมูลงานแข่งกัน แล้วก็ไม่ถูกชะตากัน ในเรื่องของสายงานนะ แต่มันทุกอย่างอะค่ะ มันคือเหมือนกับว่า คือในเรื่องงานมันต้องแข่งขันเป็นเรื่องปกติอะแต่ด้วยความที่มีบุคลิก ความที่ฉลาด ความที่ทันกัน ความที่มีอะไรคล้ายๆกัน แล้วก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของความรักที่ค่อนข้างจะคล้ายกัน เหมือน feel คนโดนบังคับคล้ายๆกัน โดนบังคับในเรื่องของความรักอะ คือไม่สามารถที่จะเลือกคู่ได้ด้วยตนเอง เพราะโดนพ่อแม่เซตไว้แล้วอย่างเงี้ย คุณเหมือนกันทางนั้นก็เหมือนกัน คนเหมือนกันมาเจอกันนะคะ เนี่ยไพ่ Judgment ขึ้น ไม่บังเอิญ แรกๆพวกคุณจะไม่ถูกชะตากัน แต่ยิ่งไม่ถูกชะตากันไม่ชอบกันยิ่งเจอกัน สายงานมันทำให้พวกคุณเจอกัน เจอกันบ่อยด้วย แล้วมันจะมีมุม มันจะมีบางเหตุการณ์ มันจะมีจังหวะที่ทำให้คุณกับคนคนเนี้ยเห็นข้อดีของกันและกัน แต่ต้อง แต่ต้องไม่ถูกชะตากันก่อนนะ คือไม่ใช่ฟีลคนเกลียดกันนะคะ มันเป็นแค่เรื่องการแข่งขันทางธุรกิจ แค่นั้นเอง คนคนนี้อาจจะประมูลงานตัดหน้าคุณ คุณไม่ได้งานนี้คุณเลยโดน เอ่อ ผู้บริหารโดนคุณพ่อคุณแม่ตำหนิมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคนคนนี้ก็เหมือนกัน คุณอาจจะไปประมูลงานตัดหน้าคนคนนี้ คนคนนี้ก็โดนตำหนิเหมือนกัน เพราะว่าด้วยความที่ว่าตั้งใจจะต้องประมูลงาน เอ่อ โครงการนี้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้ เพราะว่าคุณประมูลตัดหน้าอย่างเงี้ย มันเป็นการเสียเหลี่ยมทางธุรกิจอ่ะ มันเลยทำให้เหมือนกับว่ารู้สึกไม่โอเค พอได้ยินชื่อคุณ พอรู้สึกถึงคุณก็ไม่โอเค เพราะคุณ เอ่อ ประมูลงานได้คุณเก่งกว่า คือมันเป็นฟีลคนแข่งขันกันอะ แต่มันจะมีเหตุการณ์ แล้วก็จะมี story พวกคุณยิ่งไม่ชอบหน้ากัน พวกคุณยิ่งจะได้เจอกัน แล้วพวกคุณจะเห็นข้อดีของกันและกัน หลังจากที่ไม่ ไม่ถูกกันนะ เพราะว่าพวกคุณเก่งทั้งคู่อะ เก่งทั้งคู่เหมือน เหมือนคนคล้ายๆกันแล้วมาเจอกัน จากคนไม่ชอบหน้าสุดท้ายมันจะเป็นฟีลของคนที่รู้สึก อืม ถูกชะตากัน อาจจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนก่อนนะ คุณกับคนคนนี้น่าจะชอบคล้ายๆกันในเรื่องของการเป็นคนที่แบบว่าถ้ามีเวลาว่าง จะชอบอยู่ติดบ้าน อยู่ติดบ้านทำกับข้าว ทำอาหาร ได้หมดนะคะ ทำขนม ทำเครื่องดื่มอะไรก็ได้ที่มันเป็นฟีลของคนที่ทำที่บ้านได้อะ หรือไม่งั้น เอ่อ บางคนก็อาจจะชอบวาดรูป อยู่บ้านเวลาอยู่บ้านแล้วชอบวาดรูปต้นไม้วาดอะไรที่ ที่มันเป็น เป็น เป็นการผ่อนคลายของคุณหรือว่าอีกคนหนึ่งอะ ซึ่งมันคล้ายๆกัน จุดนี้แหละมันจะทำให้พวกคุณจูนกันติด พลังงาน แรนดอมนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างแบบว่าโอเคนะ หมออ่านไพ่แล้วหมอมีความรู้สึกว่ามันเหมือนในละครเลยอะ ความดีในตัวคุณกำลังดึงดูดใครให้เข้ามา จะดึงดูดคนที่เหมือนคุณนั่นแหละ เพราะว่ามันจะ มัน มัน มันจะเป็นการมาเติม เติมช่องว่างอะ เติม มาเติมเต็มความรู้สึกที่คุณก็ขาดจุดหนึ่งไป แล้วคนคนนี้ก็ขาดจุดหนึ่งไปเหมือนกัน ต่างคนต่างมาเติมให้กันนะคะ แต่ แต่ตอนแรก สตอรี่แรกจะไม่ ไม่ถูกชะตากัน จะไม่ ไม่แฮปปี้กัน จะแบบ จะคอมเมนต์กัน เพราะว่ามาเจอกันในเรื่องสายงาน แล้วเจอกันแบบกระทันหันด้วยนะ ไพ่ใบแรกขึ้น The Tower เนี่ย บางเคสบางท่านก็เจอกันบนท้องถนนนะ อาจจะเป็น feel อุบัติเหตุรถชนตูดกัน แต่ไม่ได้รุนแรงนะคะ เป็น feel เหมือนกับว่าคุณเบรกกระทันหัน แล้วคนคนนี้ก็เบรกไม่ทันเพราะคุณเบรกกระทันหันอะไร คุณเบรกเพราะว่าข้างหน้าก็เบรกอย่างเงี้ย มันมันจะเป็นทอดๆมาอย่างเงี้ย ไม่ใช่ความผิดคุณโดยตรง หรือว่าไม่ใช่ความผิดคนคนนี้โดยตรงอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็น feel อย่างงี้นะ อาจจะเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนได้แต่ไม่รุนแรงนะคะ มองว่า random นี้มันมันดูแล้วแบบ ดูเป็นอะไรที่น่ารักนะสำหรับการอ่านไพ่ของคลิปนี้ random นี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกๆการกดติดตามไลค์แชร์ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับหมอกาญจน์ มีแรงกายแรงใจในการทำคลิปลงช่องต่อไปเรื่อยๆ ขอพระคุ้มครอง ขอบุญรักษานะคะ ขอเทวดาปกป้องทุกท่านแล้วก็ทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ